สวัสดีครับ คลิปนี้ครับผมจะมาประกอบคอมพิวเตอร์ 1 เซตนะครับ เอาไว้ให้แฟนไว้ใช้ทำงานนะฮะ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่เซียร์รังสิตแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่ร้าน NPM นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปประกอบเครื่องกันเลย รอบนี้ผมจะมาแบบงบประหยัดใช้งานตัดต่อ Full HD ได้นะฮะ แล้วก็ถูกที่สุดที่สามารถทำได้ สวัสดีครับ
สอบถามได้นะคะ
จะมาประกอบคอมอะครับ ตอนนี้สเปคในใจมีคร่าวๆแล้ว อยากได้ i5 Gen 11
จะมีรหัสเป็น 11400 นะคะ นี่ค่ะ
นี่ฮะ เป็น 11400 ตัวนี้ นี่ เราเคยรีวิวไปแล้ว ใช้ตัดต่อได้ระดับ Full HD นะครับ โดยไม่ต้องใช้การ์ดจอแยกได้นะฮะ เพราะว่ามันมี iGPU อยู่ แล้วก็บอร์ด
ตอนนี้จะมีเป็นตัวนี้นะคะทางร้านขายดีมาก ราคาย่อมเยา
เป็นรหัส M ก็คือเป็นไซส์ไมโครนะ H510M BioStar นะฮะ ขอดูได้ไหม
ได้เลยค่ะ แกะเลย
มี M.2 ด้วยครับ ก็ใส่การ์ดจอได้ แต่รอบนี้ด้วยความที่เราประหยัด เราเห็นราคาการ์ดจอแล้ว ผมซื้อไม่ไหว ต่อไปครับ แรมตอนนี้มีรุ่นไหนแบรนด์ไหนบ้างครับ
ซาดักเลยค่ะ
ZADAK ครับ
เอาสักกี่จิกดีคะ
16 ครับ
16 โอ้
ต้อง 16 แล้วตอนนี้
ตอนนี้มีเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ
นี่ฮะ Twist DDR4 นะครับ ตัวนี้ 16 กิกตัวนี้ไม่มีไฟนะ เป็นแบบประหยัด พอแล้วนะฮะ ตัดต่อได้ ชิ้นต่อไป ก็ต้องเป็น SSD
ถ้าเป็น SSD เริ่มต้นเนี่ย 128 จิกจะอยู่ที่ 690 บาทค่ะ
ฮะ เป็น SATA ก็คือ 600
690 ก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ
เป็น SATA นะครับ อันนี้เรายังไม่ใช้ M.2 นะ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดได้
ใช
อันนี้เป็น SATA 2.5 ZADAK อันนี้ก็จะเป็น
่
ZADAK 128 กิกก็ลง Windows ลงโปรแกรม
ใช่
พอแล้ว เหลืออะไรอีกอะ
power supply
Power ก่อน จริงๆ เซตเนี้ย 500 วัตต์ก็พอ 550 แต่ว่าอนาคตอาจจะเพิ่มการ์ด
เพิ่มการ์ดจอใช่ไหม
ใช่ เอาสัก 600 หรือ 650
ถ้า 600 วัตต์จะมีเป็นตัวนี้ค่ะลูกค้า
โอ้นี่เต็มเลยครับ
เป็นตัวนี้ นี่ค่ะ มันจะได้ 80 พัทด้วย ใช้ยาวๆเลย
อันนี้รุ่น Super Black 4 80 Plus นี่ 600 วัตต์ เป็นแบรนด์ Plenty นะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่การ์ดจอ แต่อนาคตต้องใช้แหละ
เคส
ผมเข้ามาเนี่ย คือผมจะประกอบให้แฟนผมใช้ ที่เด่นสุดผมเห็นสีชมพู
ตัวขายดีเลยลูกค้า ตัวนี้ DarkFlash
พอเราเดินเข้ามาเนี่ย แฟนผมชอบแน่นอน <laughs> ก็เลยกะว่าเดี๋ยวอาจจะเอาเคสนี้แล้วก็ใส่
ใช่ค่ะลูก
Micro ATX ได้พอดีเป็นเคสไม่ใหญ่น่าจะเหมาะกับสาวๆ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญสีมันโดดเด่นมากซิงค์เดิมใน i5 มีอยู่แล้ว
อ่า
แต่ผมว่าไหนๆมาเคสอย่างนี้แล้วมันก็ต้อง
ใช่ชุดน้ำต้อง
ติดได้ไหมชุดน้ำ
ติดได้ค่ะถ้าดูตัวอย่างจะมีเป็นสีเขียวด้านนู้นด้วย
อ๋อนู่น ขอไปดูตัวอย่างตรงนู้น
แต่ของลูกค้าถ้าเป็นสีชมพูอะค่ะก็จะใส่ชุดน้ำปิดสีชมพูไปเลย
มีสีชมพูด้วยเหรอ
ใช่
อันนี้จะเป็นแบบตะแกรงนะครับเมื่อกี้ที่เราดูตรงนั้นนะเป็นหน้าเรียบแต่เนี้ยจะมีรูระบายอากาศอาจจะใช้แบบเรียบไปเลยแล้วกันแล้วก็ชุดน้ำปิดไว้ข้างบนขอดูได้ไหมชุดน้ำปิดมันเป็นยังไงอ่ะ
ชุดน้ำปิด
เป็นแบรนด์เดียวกันเลยปะ
แบรนด์เดียวกันเลยค่ะ
แบรนด์เดียวกันนี่ฮะ สีชมพู DarkFlash นะฮะ ก็คือประกัน Plenty แล้วก็นี่รองรับไฟเห็นไหม พวก RGB ARGB ต่างๆก็ใช้บอร์ดรุ่นใหม่ๆเนี่ย control ไฟได้หมดเลย
เหลือประกอบอย่างเดียว
ทีนี้ผมเห็นเนี่ยส่วนใหญ่หลายๆอย่างมันเป็น
ค่ะ
Plenty
ค่ะ
ถ้าส่งเคลมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปศูนย์เหรอ
ทางร้านเรานะคะก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะก็สามารถมาส่งเคลมได้ที่นี่เลย
อ๋อก็เป็นศูนย์ service เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นศูนย์ service เลยถ้าเราเช็คแล้วเนี่ยว่ามันมีปัญหาจริงเราเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ลูกค้าเลย
ของที่ผมประกอบเนี่ยมีอะไรบ้างอะที่เป็น Plenty ก็จะมี DarkFlash แล้วก็เคส
ค่ะ
แรม ZADAK SSD ZADAK power supply ด้วยนะฮะงั้นเดี๋ยวข้างๆเป็นร้านชาวดอยฮะใครมาก็
ใช่ ใช่นั่งชิลได้นั่งรอได้
มานั่งรอข้างๆได้ เสร็จเรียบร้อยรอไม่นานมากก็ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งประมาณที่พี่บอกเมื่อสักครู่นะฮะเท่าไหร่ทั้งหมดที่ผมประกอบ
ราคาอยู่ที่ 19,900 ค่ะแต่ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นค่ะเหลือ 18,500 ค่ะ
โอ้ยลดไปอีก1,000 กว่าบาทเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือแสดงว่าผมจะได้ราคา 18,500 เหรอ
ใช่ให้น้องเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมาประกอบล่ะ
ให้ราคานี้เหมือนกันค่ะ
แต่ตอนนี้ผมอยากเห็นแล้วว่าแสงสีเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเปิดได้เลยเนาะ
เปิดได้เลยค่ะ
ปั๊บ อ๋อเรียบร้อยฮะก็อันนี้คือแสงสีส่วนใหญ่เนี่ยมาจากชุดน้ำปิด เพราะว่าตัวเคสเดิมๆเนี่ยไม่ได้แถมพัดลมมาให้เลยไฟ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนได้ด้วยฮะ นี่ ฮะ ก็มันจะมีโหมด ไฟต่างๆของตัวชุดน้ำปิดตัวนี้ สุดท้ายนะครับก็หลายๆคน ที่กังวลเรื่องการรับประกันด้วย ถ้าสมมุติสินค้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมาส่งที่เนี่ยต้องรอนานหรือเปล่า
ไม่ต้องรอเลยค่ะ ถ้าเช็คแล้วมีปัญหาจริงเนี่ย ทางร้านเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย
ถ้าเป็นวอยรับประกัน Plenty เนี่ย
ใช่
ทุกชิ้น
ตี้
หากมีปัญหาก็ ยกมาที่นี่
ใช่ค่ะ ยกมาที่นี่
เปลี่ยนทันที
ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องรอ 3 วัน 7 วัน 5 วัน
ใช่ค่ะ
เข้าไปดูรายละเอียดของการรับประกันได้ที่เว็บไซต์ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือเว็บไซต์ plentycomputer.com ใครมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าอยากจะประกอบคอมพิวเตอร์อยากจะปรึกษาเรื่องกับคอมพิวเตอร์เนี่ย
ใช่มาได้เลย
มาที่นี่ได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ